สวัสดีค่ะ พบกับยายฉิมนะคะ ผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ขอแนะนำน้ำผึ้งมะนาวสรรพคุณต้องรู้นะคะ เรากินน้ำผึ้งผสมมะนาวช่วยอะไรได้บ้างนะคะ อาการแก้ไอนะคะ ในน้ำมะนาวมีกรดซิตริกและวิตามินซีอยู่มากนะคะ มีฤทธิ์ช่วยลดไข้บรรเทาอาการกระหายน้ำนะคะ เมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำให้ลำคอชุ่มชื้น และวิตามินซียังมีสรรพคุณช่วยแก้อาการหวัดได้ ยิ่งเมื่อเราจิบน้ำมะนาวนะคะ ผสมน้ำอุ่นและน้ำผึ้ง ก็จะมีฤทธิ์คล้ายยาปฏิชีวนะในน้ำผึ้ง เพราะจะช่วยกำจัดเชื้อไวรัสที่ทำให้เรามีอาการไอ ทีนี้ประการที่สอง ช่วยในการแก้เจ็บคอนะคะ หากใครมีอาการเจ็บคอ มีอาการเหมือนจะเป็นไข้ นะคะ ลองจิบน้ำผึ้ง มะนาวอุ่นๆนะคะ น้ำผึ้งผสมมะนาวอุ่นๆ โดยการบีบมะนาวครึ่งลูกผสมในน้ำอุ่น1แก้วกาแฟ และน้ำผึ้งสัก2ช้อนชาลงไปนะคะ เติมน้ำผึ้งสัก2ช้อนชาลงไปคนให้เข้ากัน จะได้ทั้งวิตามินซีกรดซิตริกและฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสของน้ำผึ้งนะคะ ก็จะบรรเทาอาการเจ็บคอที่เป็นอยู่ได้ ประการที่3ก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร การดื่มน้ำผึ้งมะนาวส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหาร เพราะในน้ำผึ้งมีฤทธิ์คล้ายๆไพรไบโอติกนะคะ จึงช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ได้ อีกทั้งด้วยความที่มีคุณสมบัติคล้ายยานะคะ คล้ายกับยาปฏิชีวนะชนิดเบา น้ำผึ้งจึงช่วยกำจัดแบคทีเรียตัวร้ายในลำไส้ได้พอประมาณนะคะ ระบบย่อยอาหารของเราจึงมีความสมดุลทำงานดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ นอกจากนี้ มะนาวเองเขาเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ดังนั้นใครก็ตามที่ระบบย่อยอาหารเหมือนจะป่วยๆนะคะ ให้จิบน้ำผึ้งมะนาวสักแก้วจะดีขึ้น ประการที่4ก็ช่วยในการแก้อาการท้องผูก มะนาวมีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของลำไส้ได้ในบางคนนะคะ เพราะจัดเป็นยาระบายอ่อนๆ หากต้องการจะดื่มน้ำมะนาวแก้ท้องผูก แนะนำให้ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งนะคะ แทนการใส่น้ำเชื่อมหรือน้ำตาล เพื่อ ช่วยลดปริมาณแคลอรี่และปริมาณน้ำตาลที่ร่างกายจะได้รับ ข้อสำคัญคือต้องจิบนะคะ จิบน้ำผึ้งมะนาวในช่วงเช้า ก่อนอาหารเช้าได้จะ ดีนะคะ จะเป็นตัวช่วยระบายท้องได้ดีกว่ายาระบายนะคะ ประการที่5ช่วยป้องกันโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากการที่ร่างกายติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งภาวะนี้มักจะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ เนื่องจากว่าท่อปัสสาวะของผู้หญิงมีขนาดสั้น อยู่ใกล้กับทวารหนัก โอกาสติดเชื้อแบคทีเรียจากทวารหนักจึงมีมากกว่าเพศชาย การใช้น้ำผึ้งมะนาวช่วยป้องกันได้เนื่องประการที่ 6 ช่วยในการปลุกความสดชื่นให้ร่างกายนะคะ ความเปรี้ยวอมหวานของน้ำผึ้งมะนาวช่วยปลุกความสดชื่นให้เราได้แน่นอนนะคะ ประการที่ 7ตัวการสำคัญก็คือช่วยในการลดความอ้วน การกินน้ำมะนาว น้ำผึ้งก่อนอาหารเช้า ช่วยลดน้ำหนักได้จริง ในกรณีที่เรากินน้ำผึ้งน้ำมะนาวแทนน้ำหวานที่เราเคยกินนะคะ ทุกเช้าก่อนอาหาร เพราะว่ามันจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้น กินอาหารได้น้อยลงกว่าเดิม นะคะ แต่ถ้าหากอยากกินน้ำผึ้งมะนาวลดความอ้วนจริงๆนะคะ ให้ใช้สูตรมะนาวครึ่งลูกผสมน้ำผึ้ง1ช้อนชา เติมในน้ำเย็น1แก้วปกติ หรือน้ำมะนาวเพียวๆผสมน้ำเย็นหรือโซดาแทนการดื่มน้ำอัดลมนะคะ หรือแทนชาเขียวกาแฟเย็นหรือชานมเย็น หรือน้ำหวานที่เราเคยดื่มเป็นประจำ ให้ทานก่อนอาหารเช้านะคะ ก็จะช่วยลดแคลอรี่รวมทั้งน้ำตาลจากเครื่องดื่ม ต่างๆได้นะคะ ทีนี้หากว่ากินน้ำผึ้งน้ำมะนาวแล้วเราไม่ควบคุมอาหาร ไม่ออกกำลังกาย ยังรับประทานอาหารและน้ำหวานเหมือนเดิม หรือไปกินน้ำผึ้งมะนาวก่อนนอน ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังจะนอนหลับพักผ่อนและไม่ได้ขยับตัว พลังงานที่เรารับเพิ่มจากน้ำผึ้งมะนาวก็จะกลายเป็นส่วนเกินนะคะ ก็ไม่สามารถช่วยเรื่องลดน้ำหนักได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องควรกิน ก่อนอาหารเช้านะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ